ผม
อ่ะกุ๊กแกจัดการไป
ไปถ่ายแล้วเว้ย
ไว้ทอเลยทอ
ถ้าทำพังนะ
ของเต้เหรอ
ถ้าพี่เต้ขึ้นได้กูก็ขึ้นได้หวะ
เอา
มาเพื่อลองรับน้ำหนัก ยังไงกูก็ต้องขึ้นได้
ขอซ้ายบ้างดิ พี่เรียมย่อไว้อย่าเพิ่ง
ขอขวา
ซ้าย
ให้พี่อยู่ท่านี้ใช่ไหม
ขวามือน้องบอกขวามือน้องน้องจะรู้กว่า
ผมชอบปิดตา
เบอร์
สองตัวบน
สองตัวบนสองตัวบนอะไรดี
สองตัวล่างพี่เอาสองตัวล่าง สองตัวล่าง
เอาสามตัวบนตรงๆตรงๆได้ไหม
เหนียง
โลกา โลกาจนน้ำตาไม่ไหล ไม่ไหล ไม่ไหล
นี่ถ้าละครเริ่มเดทจะโทษพวกนี้นะ
พี่อันบอกว่าให้คนเริ่มเลทเพราะพวกพี่ เปล่าบอกเลย
เราไม่ต้องไหว้ใช่ไหม
อ่ะได้แล้วนะ
มีทัดสิวให้ด้วยนะ
ไหน
ดีเลย
แต่เมื่อวานมันไม่ค่อยเห็นเยอะ
รู้ว่าเน็ตมีเป็นเพื่อน
หัวออกแล้วอันเนี้ยเหลือแต่รอย
สองจะโดนหัว
โอ้โหกล้องขาวเวอร์บีบ้า
แล้วนะแล้วนะ
ถ่ายต่ออีก3 ลูก
เร็ว
เข้าเถอะ